Line นะครับ ประกาศอัปเดตล่าสุดนะ สามารถแท็กทุกคนในห้องแชทหรือกรุ๊ปแชทได้แล้วด้วย at all นะฮะ ไม่ต้องไล่แท็กทีละคนแล้ว ซึ่งฟีเจอร์นี้นะ ใช้ได้บนเวอร์ชัน พี ซี และ Mac Mac โอ เอส ด้วยนะฮะ นอกจากนี้ครับ ยังสามารถสลับลำดับออเดอร์ของสติกเกอร์ได้โดยตรงนะ จากชุดคีย์บอร์ดสติกเกอร์แล้ว จากเดิมที่ต้องเข้าหน้า Setting และปรับออเดอร์ในหน้าสติกเกอร์แล้ว นอกจากนั้นยังเพิ่มการใส่พิน หก หลักเวลาสำรองข้อมูลด้วยครับ
อ่า อ่ะ อ่า นะฮะ ต่อไปนี้นะครับ ถ้าใคร add all ขึ้นมานะครับ แปลว่าเขาเรียกกันทุกคนนะฮะ แตกตื่นกันหมดแน่นอน
นะ
เออ
แตกตื่นกันหมดแน่นอนนะฮะ
นะฮะ ก็ ก็ฟีเจอร์นี้นะฮะ อัปเดตล่าสุดนะฮะ เมื่อก็ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยอะฮะ เออ
ครับ
นะฮะ ก็ไอไปอัปเดตกันได้เนาะ สำหรับ LINE เวอร์ชันใหม่นะฮะ แต่ แต่อันเนี้ยฮะ หลุดครับ มีภาพหลุดออกมา มันคือ
ฮะ
Apple Watch Pro เออ
ฮะ
Apple Watch Pro เขา เขาหลุดออกมาโผล่พร้อมเซ็ตเคสอย่างที่คุณเห็นเนี่ยฮะ มีหลากหลายสี แล้วมันก็จะมีช่องหลายๆอันนะฮะ นอกเหนือจากอ่าปุ่ม ปุ่ม Digital Crown หรือปุ่มเม็ดมะยม หรือ แล้วก็ปุ่ม
อืม
Multitasking Button นะครับ อ่า นะฮะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะฮะ
อา
มาจาก อ่า นักข่าวของ Bloomberg นะฮะ มาร์ค เกอร์แมน นะครับ แล้วที่บอกว่าภาพเรนเดอร์พวกเนี้ยเป็นของจริง
อืม
มันเป็นของจริง หน้าตาเขาบอกว่าจะทนทานกว่า
เฮ้ย
ตัวใหญ่ขึ้น ปุ่มใหญ่ขึ้น หน้าจอก็ใหญ่ขึ้นด้วย อ่า
อา
นะฮะ และส่วนภาพนะฮะ มาจาก อ่า ไนน์ตี้วัน Mobile นะครับ อ่า
นะ
นะ เขา เขาบอกว่าจะเป็น minor evolution ก็คือว่า
ครับ
เขาจะปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนะครับ กับ Apple Watch Series เจ็ด อ่า นะฮะ เขาจะทำให้มันขอบมนๆขึ้น อย่างที่สังเกต
อืม
ถ้าสังเกตนะ ขอบมันจะมนขึ้น นะ
อา ใช่ ๆ
นะฮะ อย่างที่บอกฮะ มันจะมีปุ่มอยู่ด้าน อยู่ด้านตรงข้ามของปุ่มเม็ดมะยมกับปุ่ม multitasking นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันสามารถตั้งโปรแกรมได้นะ ว่าจะให้ปุ่มนั้นทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้แอปแต่ละแอปนะครับ ผู้พัฒนาแอปสำหรับ Apple Watch เราเนี่ยสามารถตั้งโปรแกรมว่าอีปุ่มนั้นจะเอาไปทำอะไรได้ อ่า
อ๋อ เออดีๆ
นะโดยที่เราไม่ต้องกด
ๆ
กดปุ่มอะไรบนหน้าจออะไรเลย
อา
อ่า นะฮะ ซึ่ง ซึ่ง อ่า แล้วก็ไอเซตเคสเมื่อกี้นี้นะฮะ อันนี้หลุดมาจากไวโบนะครับ ไวโบ อ่า นะฮะผ่าน
โอ้หลุดหลุดเยอะ
ดวนลุยนะครับ ของใน Twitter แล้วก็ตอนนี้ดิก
อืม
ดิกสันนะฮะ Apple Watch Pro นะครับ ก็ยังไม่ทราบนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อาจจะอยู่หลักสามหมื่นบาทเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ต้องรู้กันครับว่า Apple Watch ตัวจริงนั้นจะหน้าตาเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างนี้จริงๆหรือไม่ วันที่แปดกันยายนนี้เที่ยงคืนรู้กันครับ
รอแถลง แปด กันยาใช่ไหม แปด กันยาเที่ยงคืน
ใช่งาน งาน Apple Far Out นะฮะ ไปติดตามกันได้นะครับ
ก็รอกันได้ฮะ
อ่า ส่วนตอนนี้กลับไปชมได้ต่อกันต่อครับ
ครับ